วันนี้นะคะเรามากับสิ่งนี้เลยนะคะครีมของแบรนด์ Eve นั่นเองซึ่งหลายๆคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดีอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยมันมีกระแสแรงมากนะทุกคนคือเราก็คือทนไม่ไหวตอนเขาติดต่อมาก็คือตกลงเอามาลองเลยซึ่งตอนนี้นะคะเราได้ลองใช้ไปมากกว่าสองสัปดาห์แล้วอันนี้อยากเปิดให้ดูว่าอันนี้คือเหลือแบบก้นขวดจริงๆนะคะแล้วก็คืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราเป็นคนสิวขึ้นง่ายมากซึ่งเราใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยสิวไม่ขึ้นเพิ่มนะจ๊ะว่าไป หลายคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะคะว่าแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ไทยเราขอเรียกเขาว่าครีมโฟกัสแล้วกันนะเพราะว่าโฟกัสเป็นพรีเซนเตอร์ไงก็เลยพูดติดปากไปแล้วว่าครีมโฟกัสครีมโฟกัสครีมโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเขามีโรงงานเป็นของตัวเองด้วยนะคะคือแบบยิ่งใหญ่มากแบรนด์นี้เนี่ยถ้าใครได้ติดตามเนี่ยเขาจะมีการช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดเลยนะคะซึ่งแบรนด์เขาก็จะมีคอนเซปต์ที่ว่าจะไม่หยุดพัฒนาเพื่อส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของ Eve นั่นเองนะฮะซึ่งเขาก็แอบกระซิบบอกมานะคะว่าแบรนด์ Eve เนี่ยกว่าจะมาได้ถึงจุดนี้เนี่ยคือยากมากคือมีอุปสรรคเยอะมากแต่ว่าเขาก็ยังยึดมั่นที่จะแบบผลิตสิ่งที่มันดีที่สุดออกมาเพื่อลูกค้าของเขานะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อครีมนะฮะ เนื้อครีมอุ๊ย ตกโอ้ หกอ่ะ เนื้อครีมของเขานะคะจะเป็นสีขาวแบบนี้ซึ่งลงไปแล้วเนี่ยจะบอกว่าเนื้อครีมตอนแรกเราเรารู้ว่ามันแบบเฮ้ยมันจะหนักหรือเปล่าอะไรเงี้ยสรุปว่าไม่เลยจ้าคือพอทาไปแล้วอะเบามากแล้วซึมเข้าผิวไวมากเสียดายอะทำไมฉันต้องทำหกด้วยอะแล้วเหลืออยู่นิดเดียวฉันจะทำยังไงแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยจะบอกว่าไม่หนักหน้านะทุกคนถ้าใครที่อยากได้ครีมที่มันแบบไม่หนักหน้าคือจริงๆอะเขาก็เขียนอยู่แล้วว่าเป็นเจลครีมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนครีมที่มีความหนักมันจะมีความแบบบางของเจลอยู่ด้วยแล้วก็จะทำให้ซึมเข้าผิวไวนะฮะซึ่งครีมเจลอีฟตัวนี้นะคะเขามีแปดสุดยอดสารสกัด whitening ที่แบรนด์เนี่ยเลือกมาใช้เลยคือแบบเป็นสารสกัดชั้นนำเลยอะ่ะเขาเคลมว่าช่วยในเรื่องของการลดฝ้ากระจุดด่างดำช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะด้วย Active Molecule จากธรรมชาตินั่นเองค่ะแล้วก็ไม่พอนะคะตัวนี้อย่างที่บอกว่าเขามี whitening แน่นอนว่าเขาจะต้องช่วยในเรื่องของการปรับสภาพผิวให้มีความขาวอมชมพูและยังไม่พอตัวนี้เขาสามารถที่จะล็อกความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าของเราได้ด้วยผิวเราก็จะมีความแบบเฮ้ยฉ่ำน้ำยังไม่พอนะคะเขายังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและเซรามายและยังช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพแล้วให้กลับมาแข็งแรงแล้วก็มีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งไม่พอค่ะคือ คือสรรพคุณเยอะมากจริงๆค่ะตัวนี้เขายังช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวภายใน ยี่สิบแปด วันคือสรรพคุณเยอะมากจริงๆราคาสามร้อยเก้าสิบบาททุกคนสามร้อยเก้าสิบบาทราคาดีอ่ะแล้วก็อย่างที่เราโชว์เนื้อครีมไปแล้วเดี๋ยวเราจะลองให้ดูที่หน้านะคะแต่ว่าตอนนี้แต่งหน้าอยู่เดี๋ยว insert เอาละกันนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าตอนที่ทาไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเจลครีมขาวๆพอลงไปที่หน้าแล้วเนี่ยมันก็จะซึมเข้าผิวไปเลยเวลาที่เราลงรองพื้นต่อมันก็จะทำให้การแต่งหน้าของเราอ่ะสวยเพราะว่าถ้าเราเตรียมผิวดีอ่ะการแต่งหน้ามันจะติดง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างหนึ่งที่รู้สึกเลยก็คือเรารู้สึกว่ารอยสิวของเรามีการแบบเฮ้ยมีความจางอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราลองใช้ไปสองสัปดาห์อย่างที่บอกว่าเฮ้ยสองสัปดาห์มันก็อาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยหน้าฉันสิวหายทั้งหน้าเลยคือมันเป็นไปไม่ได้นึกออกปะคืออันเนี้ยเรารู้สึกว่าเขาอะปรับผิวให้สว่างกระจ่างใสแบบค่อยๆปรับค่อยๆปรับซึ่งเราว่ามันดีกว่าการไปเร่งรัดทำให้ผิวหน้าของเรามันดีขึ้นภายในหนึ่งคืนอ๋ออย่างหนึ่งที่เราชอบมากก็คือใช้แล้วหน้านุ่มมาก ใช้แล้วแบบหน้านุ่มหน้านุ่มจริงๆ ถ้าใครที่อยากลองนะคะ ลองไปซื้อมาลองได้ แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยที่อยากจะพูดเลยคือทางแบรนด์อะไม่เคยมีพรีเซนเตอร์เลยนะจ๊ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นแบรนด์เนี่ยก็จะเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ ที่แบบว่าเขาออกมาแบบรีวิวเสมอๆอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือเขาให้คุณโฟกัสเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือคุณโฟกัสเนี่ยเขาเป็นตัวแทนของวัยรุ่นในยุคนี้นะคะ ที่แบบว่ามีจุดยืนที่ชัดเจนในการสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเองแล้วก็สังคมนะฮะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็เลยมาสนับสนุนแบรนด์นี้แล้วก็ช่วยสนับสนุนพรีเซนเตอร์คือคุณโฟกัสด้วยนะคะ อยากลองเนี่ยไปลองซื้อได้เลยสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ เราไปดูที่เพจได้นะคะ ตัวแทนจำหน่ายแบบมีเยอะมากเลย ใครที่อยากลองไปลองกันได้นะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ